สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกคลิปแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการออกรถสี่ประตูโตโยต้าสักคันนะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะออกรุ่นไหนดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำในรุ่น Hilux Revo Prerunner D-Cab สองจุดสี่ Mid นะครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับเลือกรุ่นรถที่สนใจเนาะ ในรุ่น Mid จะเป็นรุ่นกลางนะครับผม ถือว่าออปชั่นน่าใช้มากๆนะครับผม กุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ ปรับพับเก็บได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ กดเรียกรถด้วยนะครับ มาดูด้านหน้ารถนะครับ ด้านหน้าก็ดีไซน์เหมือน Rocco นะครับผม ให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับผม สูงต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังให้ในส่วนไฟตัดหมอกนะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผม และยังมีตัวซุ้มล้อนะครับผมติดมาให้ทั้งสี่ซุ้มเลยนะครับ สปอร์ตเลยนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบโครเมียมเนาะ ล้อแม็กก็เป็นลายเฉพาะของรุ่นมิดนะครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม มีบันไดข้างนะครับผม สปอร์ตสวยเท่เลยนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม ให้แสงสว่างในยามค่ำคืนนะครับ และในรุ่นมิดมีกล้องมองหลังนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับผม ก็จะมีภาพขึ้นที่หน้าจอนะครับ ภายในนะครับผมถือว่าสวยงามเลยนะครับ เบาะเป็นหนังนะครับ หนัง พี วี ซี หุ้มมาจากโรงงานเนาะ เกียร์มีให้เลือกสองเกียร์นะครับ เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับผม อ่า มีโหมด Power Mode นะครับ และ Eco Mode ให้เลือกใช้งานด้วยนะครับ หน้าปัดนะครับเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ สวยงามเลยนะครับผม ระบบเครื่องเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับผม มีระบบ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ สะดวกสบายนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้ ระบบปรับอากาศนะครับยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าใช้งานง่ายนะครับผม ระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ รับสายและวางสายได้นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ เบาะหนัง พี วี ซี นะครับผมจากโรงงานนะครับ ถือบอกบอกเลยนะครับว่างานเนียนมากสวยมากนะครับ ระบบควบคุมกระจกนะครับไฟฟ้านะครับ ทั้งสี่บานนะ สะดวกสบายเลยนะครับ ปรับพับเก็บได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ในรุ่น Mid ไม่มีช่องแอร์หลังนะครับผม ในช่องแอร์หลังจะมีในรุ่น High นะครับผมสำหรับในรุ่นนี้นะครับให้เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แบบเหลือๆเลยนะครับผมก็มีเกียร์ให้เลือกใช้งานนะครับ เป็นเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ manual เนาะถังน้ำมันนะครับ ความจุถังอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะครับผมรองรับน้ำมันดีเซลสูงสุดที่ บี ยี่สิบ นะครับผม สบายๆเลยนะครับ จุได้เต็มที่เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการความคุ้มค่านะครับผมสะดวกสบายสปอร์ตสปอร์ตนะครับ แล้วก็เท่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ